จิ๋วหลิวทรัพย์ทวี จิ๋วหลิวทรัพย์ทวีพี่เขาจะนอนมา ชวนเพื่อนพี่เล่น <laughs> เล่นกันแล้วเล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว ชวนเพื่อนพี่เล่นแล้วแมวแมว เด็กวัดพุทธสถานวัดโป่งชัยดูเล่น หยอกล้อเล่นกันตามภาษาเมียวัด พี่เขาจะนอนจะหลับพักผ่อน จิหลิวไปชวนเล่นอายเล่นกันเล่นกันเล่นกัน <laughs> หนีแล้ว พี่เขาจะพักผ่อนจิหลิวไม่ยอมนอน เล่นกับพี่พี่ก็หนีแล้วพี่เดินหนีแล้ว เล่นกันทำไมพี่จะนอนพักผ่อน จิหลิวก็อยากจะเล่น ทรัพย์ทวีก็อยากจะเล่น นอนนอนก็ได้นอนก็ได้ นอนก็ได้พี่ไม่เล่นหนูก็ไม่เล่นก็ได้ค่ะ พี่ไม่เล่นหนูก็ไม่เล่นก็ได้ค่ะหนูก็นอนเหมือนกันอ่ะ นอนด้วยกันเลย นอนด้วยกันเลยพักผ่อน จิหลิวทรัพย์ทวีกับพี่บุญทอง พี่บุญทอง ส่วนทางโน้นพรทองแดง พรทองแดงก็นอนพักผ่อนตรงนั้นเย็นดีเนาะ เย็นดี อ่ะพี่ทองเล็กก็มาด้วย ทองเล็กก็มาเล่นกับน้องด้วยสินอนเล่นไหม ไม่เล่นหรอกพี่จะนอน พี่จะนอน อ่าพี่ใหม่มาพี่ใหม่มา พิชิตชัยพี่พิชิตชัยก็มา เล่นกับน้องด้วยคนสักครับ พี่ชัยเล่นกับน้องด้วยคนครับไม่เล่นแล้วร้อน นอนดีกว่า พี่ สฤษดิ์พิชิตชัย ใบหน้าบวมนิดหนึ่งโดนพี่ตบ วันนั้นโดนพี่ไพโรจน์ตบแก้มบวมเลย แก้มข้างขวาบวมเลย พี่ไพโรจน์เล่นน้องแรงตบน้องเจ็บเลย น้องมาใหม่ด้วย น้องมาใหม่พี่ไพโรจน์ตบน้องแรง น้องเจ็บเลยใส่ยาแล้วเดี๋ยวก็หายเนาะ เนาะอูหน้าบวมเลยใส่ยาแล้ว ใส่ยากินยาแก้อักเสบแล้วเนาะเดี๋ยวก็หายนะ น้องพี่เขาเล่นแล้วเนาะเดี๋ยวรอให้หายแล้วก็เล่นใหม่นะครับ เมียเมียเขาเล่นเขา กางเล็บ ข่วนกันเป็นแผลหมดเลยครับ อย่างดีรุ่นนี้ได้ เหมียวตัวใหญ่มาถ้าเหมียวเล็กๆนี่ก็ โดนพี่แกล้ง พี่นิสัยดีก็ไม่เป็นไรเล่นกันได้นะครับ บางพี่บางเหมียวเขาหงุดหงิดเนาะ หงุดหงิดไม่อยากเล่นด้วยใครไปหาใครไปเล่นด้วยก็ตบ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 เจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำภาพอันน่ารักของน้องน้องเหมียว ยามบ่ายๆพักผ่อนนอนเล่นมาให้ทุกคนทุกท่านได้ดูกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทิน สามเหมียวนี้พี่น้อง เล่นด้วยกันได้อย่างดีครับ เล่นกันเบาๆไม่เป็นไรกันเบาๆรักกันดี